ขุมทรัพย์มหาสมุทรที่สุดขอบฟ้าที่เราเคยจินตนาการกันว่าจะต้องมีการผจญภัยออกไปแย่งชิงตีกันเพื่อที่จะเอามันมาเกิดขึ้นมีจริงๆแล้วนะคะบนแผนที่โลกวันนี้ เพราะว่าปากของขุมทรัพย์นั้นถูกเปิดออกด้วยภาวะโลกร้อนค่ะ นั่นก็คือขุมทรัพย์มหาสมบัติใต้ธารน้ำแข็ง Arctic และตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นทั้งทางตรงและทางอ้อมให้นานาประเทศเนี่ยนะคะ เขาตั้งการ์ดเตรียมพร้อมชนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามคลิปของช่อง Sai Money Monster ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชื่นชอบอยากจะสนับสนุนช่อง Sai นะคะ ก็สามารถสนับสนุนได้เลยที่ คิว อาร์ Code นี้ค่ะ รายได้ทั้งหมดก็จะเอาไปเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ ในการทำช่องออกมาให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Sai ในการเขียนคอนเทนต์ออกมาให้มันแบบสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ได้สาระแบบที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สะดวกที่จะสนับสนุนทาง คิว อาร์ Code นะคะ แค่ดูคลิปนี้ให้จบคุณฟิน Sai ฟิน แค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เชื่อไหมว่าท่ามกลางวิกฤตธรรมชาติที่มันแบบเฮ้ยทำให้ทุกคนตื่นตกใจไปหมด แล้วก็เป็นภัยธรรมชาติจริงๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทอร์นาโดลูกยักษ์ที่สหรัฐอเมริกาเพิ่งเกิดไปไม่นานนะ ป่าน้ำท่วมหรือว่าน้ำทะเลมันจะสูงขึ้นปีละ สามมิลลิเมตร แล้วเกาะญี่ปุ่นจะหายไป เออ มีคนเดือดร้อน แต่เชื่อไหมว่ามีคนได้ประโยชน์จากสิ่งนี้อยู่นะ เพราะว่าพอโลกร้อนใช่ป่ะ มันก็จะทำให้ธารน้ำแข็งที่ขั้วโลกเนี่ยมันละลาย แล้วพอธารน้ำแข็งที่ขั้วโลกละลายเนี่ยแหละ มันก็คือการเปิดปากขุมทรัพย์มหาศาลที่อยู่ใต้ธารน้ำแข็ง Arctic ค่ะ ซึ่งขุมทรัพย์มหาศาลนี้มันใหญ่ขนาดไหน พื้นที่ Arctic นะ เป็นพื้นที่ใหญ่ประมาณ หก ล้านตารางกิโลเมตรค่ะ ภายใต้ธารน้ำแข็งยักษ์ใหญ่นี้ มีน้ำมันดิบที่ยังไม่ถูกขุดขึ้นมาเนี่ย ประมาณการว่าน่าจะมีมากกว่า เก้าหมื่น ตัน และยังมีแก๊สธรรมชาติอีกนะคะ ที่อยู่ภายใต้ธารน้ำแข็งนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแก๊สธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วโลก และถามว่าใครจะได้เป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในใต้ธารน้ำแข็ง Arctic นี้ไหมมีค่ะ ก็คือตามกฎสากลนะ ประเทศไหนที่มีชายฝั่งติดกับ Arctic ก็จะสามารถมีส่วนที่จะเป็นผู้ดูแล แล้วก็เป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติใน Arctic นี้ แต่จำกัดนะ ซึ่งตอนนี้คนที่มีชายฝั่งติดกับ Arctic มากที่สุดก็คือรัสเซียแล้วแถมมันก็ยังมีอีกประเทศหนึ่งค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมด้วยทั้งๆที่ไม่ได้มีชายฝั่งไม่ได้มีชายแดนอะไรติดกับ Arctic เลยแค่บอกว่าเออฉันอยู่ใกล้นะ ก็คือจีน มันก็เลยทำให้หลายๆประเทศนะคะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกกังวลถึงจีนกับรัสเซียว่าจะมา เอาทรัพยากรของ Arctic เนี่ยไปเยอะเกินไปหรือเปล่า นั่นก็คือแบ่งเป็นสองขั้วระหว่างตะวันตกกับฝั่งจีนและรัสเซียค่ะ แล้วก็ประเด็นนี้แหละคือหนึ่งในประเด็นหลักๆเลยที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างตะวันตกกับตะวันออกขึ้น ซึ่งตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนมากขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าแคนาดานะคะเป็นผู้นำก่อตั้งพันธมิตร Arctic ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแคนาดา ฟินแลนด์ เดนมาร์ก เพื่อเอาไว้ต่อกรความมั่นคงกับรัสเซียและจีนโดยเฉพาะ ซึ่ง NATO เองก็ไม่ได้พอใจเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทรัพยากรธรรมชาติจะตกไปอยู่ในมือของคู่หูจีนรัสเซียนี้ เพราะว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยอย่ามีพลังงานราคาถูกไปมากกว่านี้แล้ว เพราะแค่นี้ก็คือผลิตสินค้าออกมา over capacity แบบเยอะมากๆท่วมโลกแล้ว แล้วก็ราคาถูกมากๆ NATO ก็กลัวมากๆว่าเอ้ยแค่นี้ฉันก็สู้ไม่ได้แล้วนะ เพราะถ้าเกิดว่า NATO นะเกิดสูญเสียการที่จะสามารถเข้าไปควบคุมทรัพยากรใน Arctic ให้กับจีนรัสเซียไปได้นะ จะเท่ากับสูญเสียอำนาจในการควบคุม commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ของโลกนี้ไปเลย และถ้าสูญเสียการควบคุม commodity ไป เท่ากับสูญเสียความสามารถในการแข่งขันเพื่อเป็นผู้นำทางด้านอุตสาหกรรมของโลกแพ้ราบคาบไปได้เลย ซึ่งยอมไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นมันก็เลยเกิดเป็นสงครามกีดกันการค้าสงครามการเงิน สงครามจริงๆ ก็เพื่อที่จะแย่งทรัพยากรหรือว่าขุมทรัพย์นี้กันนี่แหละ แล้วทำไมเขาเพิ่งจะมาตีกัน จ <laughs> ริงๆก็ตีกันมานานแล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเห็นตีกันแรงขึ้นใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าเออไม่ได้อยากจะตีกันไม่ได้อยากจะแย่งกันนะแต่อย่างที่ทรายเกริ่นไปค่ะว่าน้ำแข็งขั้วโลกเนี่ยมันเพิ่งจะละลายได้เยอะมากพอไม่กี่ปีมานี้เองนะซึ่งการที่น้ำแข็งขั้วโลกละลายเนี่ยมันก็คือการเหมือนแบบปากขุมทรัพย์อะมันเปิดออกโดยธรรมชาติของมันเองโดยที่ไม่ต้องเสียแรงมนุษย์เข้าไปขุดเข้าใจอะและการที่น้ำแข็งขั้วโลกละลายน้ำทะเลจะสูงขึ้นอีกปีละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อาจจะทำให้ประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆหายไปอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นหรือจะทำให้บ้านของหมีขั้วโลกมันละลายหายไปแก๊งที่เขากำลังตามล่าสมบัติอยู่นั้นก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าการที่น้ำแข็งขั้วโลกมันละลายเนี่ยนะคะดูรูปนี้เลยค่ะมันทำให้เป็นการเปิดเส้นทางการเดินเรือที่แบบสะดวกยิ่งขึ้นค่ะบอกแล้วว่าน้ำแข็งมันทั้งหนาแบบอายุนับล้านปีแล้วก็ใหญ่มหึมาขนาดนี้แรงคนขุดมันไม่ได้หรอกค่ะแต่ถ้าอยู่ๆมันละลายไปเองเนี่ยก็ชิลใช่ไหมคะซึ่งในนี้นะคะเราก็จะเห็นเส้นทางเดินเรือที่แบบเออเนี่ยเรือสามารถเดินทางทะลุผ่านขึ้นไปแบบนี้ได้เลยเส้นทางนี้นะคะจะเห็นมีวิ่งจาก North East ทะลุรัสเซียไปจีนได้สบายๆเลยแล้วก็จะเห็นว่าเออคุณปูตินนะแกก็มีส่งเรือบรรทุก แอล จี ไปเอเชียได้สบายๆแล้วทางตะวันออกเนี่ยก็สามารถที่จะส่ง วืดข้ามไปถึง阿拉สกาได้เลยด้วย ซึ่งชาติตะวันตกเนี่ยคือเขาก็แบบคุมอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมโซนบนของรูปเนี้ยซึ่งมันติดกับรัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาด้วย เขาต้องทำเต็มที่นะเพื่อจะกีดกันรัสเซียเนี่ยไม่ให้สามารถที่จะแบบใช้เส้นทางเดินเรือ North East นี้ได้อย่างสะดวกสบายนัก มาเดี๋ยวทรายจะเปิดแผนที่แล้วชี้ให้ดูว่า Arctic เนี่ยมันคือแบบขุมสมบัติมหาโคตรเพชรของขั้วโลกเหนือยังไง เริ่มจากนะเบื้องหลังการตีกัน NATO กับรัสเซีย geopolitics ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยแย่งอะไรกัน แย่งนี่เลยมันเป็นรูปธรรมมากๆ แย่งสมบัติที่ Arctic กันเนี่ยแหละ ซึ่งในภาพแผนที่ Arctic นี้เราจะได้เห็นการประชันหน้ากันแบบเป็นรูปธรรมเลยค่ะ เริ่มจากฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมว่าเกินครึ่งของชายฝั่ง Arctic ประเทศที่ติดชิดอยู่ก็คือรัสเซีย ซึ่งตรงนี้มีประชากรอาศัยอยู่มากถึง สอง ล้านคน และก็คิดเป็นถึงครึ่งหนึ่งของประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณ Arctic เลยค่ะ ส่วนข้างบนก็จะเห็นว่าอ่ะมีรัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาก็ติดชายฝั่ง Arctic อยู่ มีกรีนแลนด์ของเดนมาร์ก แคนาดา ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ ก็คือมีติดที่ Arctic อยู่เหมือนกัน ซึ่งประเทศเหล่านี้นะคะ ตามกฎหมายสากล international law ก็คือบอกว่ามีส่วนคือมีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองแล้วก็ดูแลทรัพยากรที่อยู่ใน Arctic เนี่ยนับจากชายฝั่งของตัวเองนะ ออกไป สองร้อย ไมล์ทะเลก็จะได้ครอบครองตรงนั้น ตรงนั้นก็จะเรียกว่า exclusive economic zone ค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ไม่อยู่ใน exclusive economic zone หรือว่า สองร้อย ไมล์ทะเลนับตั้งแต่ชายฝั่งของแต่ละประเทศนะ ตรงกลางเนี่ย ก็จะให้ถือว่าเป็นทรัพยากรกลางของมนุษยชาติทั้งโลกค่ะ แต่ไอ้กฎหมายเนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นด้วยนะ exclusive economic zone เนี่ยขยายได้ ถ้าประเทศนั้นๆนะสามารถที่จะมีหลักฐานมาพิสูจน์ได้ว่าทะเลตื้นของตัวเองที่อยู่นับตั้งแต่ชายฝั่งอะทอดลงไปใน Arctic อะมันยาวกว่า สองร้อย ไมล์ทะเล คุณก็จะได้สิทธิ์ที่จะขยาย exclusive economic zone ไป แล้วก็มีคนทำด้วยแน่นอน ก็ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย นอร์เวย์ แคนาดา เดนมาร์ก ก็คือทำหมดแล้ว พิสูจน์สำเร็จหมดแล้ว ได้ขยาย exclusive economic zone กัน แล้วที่บอกไปว่า เออ พี่จีนก็เข้าร่วมเกมนี้ แย่งชิงสมบัติใน Arctic ด้วย มาไงอะคะ ไม่ได้มีชายฝั่งอะไรติด Arctic เลยแค่อยู่ใกล้ๆ อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เท้าความก่อนว่า คือรัสเซียเนี่ยมีการลงทุนในการที่จะดูแลทรัพยากร Arctic มานานแล้วล่ะ มีชื่อโครงการว่า Great Arctic State Nature Reserve ดูแลทรัพยากรใน Arctic นะ ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร ก็คือเป็นพื้นที่ดูแลทรัพยากรธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วล่ะ แล้วในนั้นมีโรงกลั่นน้ำมันด้วย ชื่อว่า Vostok Oil Vostok Oil เนี่ยคือพื้นที่ที่แบบเออเอาไว้ขุดน้ำมันของรัสเซียนะ ซึ่งรัสเซียตั้งใจว่าจะขุดน้ำมันจาก Vostok Oil เนี่ยให้ได้ถึง หกพัน ล้านตัน แล้วก็จะเอาไว้ขุดแก๊สธรรมชาติให้ได้มากถึง สอง ล้านล้านลูกบาศก์เมตร เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งบ่อเงินบ่อทองของรัสเซียเลยแหละ ก็เลยมีการสร้างสาธารณูปโภคนะยิ่งใหญ่เลยบริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ท่าเรือขนาดใหญ่นะ แม้กระทั่งท่อส่งก๊าซยาวถึง แปดร้อย กิโลเมตรเลย ซึ่งมันถือว่าเป็นแบบส่วนเศรษฐกิจสำคัญของรัสเซียใช่ปะแต่แล้วย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีกว่าๆที่แล้วเนี่ย เมื่อรัสเซียโจมตียูเครนโป้งเข้าไป นักลงทุนที่เคยมาลงทุนในวอสต็อกเนี่ยถอนทุน โดยเฉพาะที่เป็นนักลงทุนจากฝั่งตะวันตกค่ะ ก็คือเรียกว่าถอนทุนอ่ะดูจากพาดหัวรวมๆกันแล้วก็คือมากกว่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ก็เสียหายกับรัสเซียค่ะ แต่ถามว่าวันนั้น NATO ดีใจไหม NATO ก็ยิ้มออกได้แป๊บหนึ่งค่ะ และหลังจากที่นักลงทุนฝั่งตะวันตกถอนทุนออกจากวอสต็อกไปนะคะ ก็มีคนมาแทนที่อย่างไวเลยค่ะ นั่นก็คือพี่จีนนั่นเอง จีนได้เข้ามาเป็นตัวเล่นหลักในศึกชิงสมบัติใต้ธารน้ำแข็งนี้ด้วยแบบเต็มตัวค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเหมาะกับจีนสุดๆค่ะ เพราะว่าประเทศจีนเป็นประเทศอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องการพลังงานราคาถูกแบบเยอะที่สุดเท่าที่เขาจะหาได้ ยิ่งเขาได้น้ำมันแล้วก็พลังงานราคาถูกมากเท่าไหร่ จีนก็จะยิ่งมีข้อได้เปรียบนะคะในการเป็นผู้นำในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมโลกค่ะ แล้วจีนก็ยังต้องการแร่ธาตุอีกจำนวนมากนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเอาไปทำเป็นแบตเตอรี่หรือว่าอุตสาหกรรมไฮเทคของเขาอีกเยอะแยะมากมาย แถม Arctic เนี่ยก็ยังอยู่ใน plan Belt and Road Initiative ของจีนด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าจีนได้ไปทั้งหมดนี้จีนก็จะ <coughs> น่าจะน่ากลัวกว่านี้อีกมาก และนี่ก็คือภาพที่มันเห็นแบบจะๆเลยว่าโลกตะวันตกโดยเฉพาะ NATO ไม่ต้องการเห็นภาพนี้ของจีนแน่ๆค่ะ ซึ่งถ้าชาติตะวันตกนะอยากจะกีดกันจีนและรัสเซียไม่ให้เข้ามาใช้ทรัพยากรหรือเข้าถึงทรัพยากรของ Arctic จริงๆ ก็จำเป็นจะต้องใช้เงินมากกว่านี้อีกในการที่จะเปิดการโจมตีให้มันรุนแรงมากกว่านี้ แต่ถามว่าตอนนี้ชาติตะวันตกใช้เงินไปมากขนาดไหนแล้วกับการสนับสนุนสงคราม Sai ก็เลยไปเอาชาร์ตนี้มาให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดูจากในชาร์ตเลยจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ชาติ NATO เนี่ยใช้เงินในการสนับสนุนยูเครนไปแล้วมากกว่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันก็เยอะมากทีเดียว แถมเศรษฐกิจของทั้งชาติตะวันตกเองหรือว่าสหรัฐอเมริกาเองตอนนี้ก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ถามว่าจีนกับรัสเซียดีไหม ก็ไม่ได้ดีเหมือนกัน แต่ที่เอามาเล่าตรงนี้ให้ฟังอ่ะ ก็คือจะมาบอกว่า สมมติว่าถ้ามันเกิดมีการปะทะเพื่อแย่งชิงทรัพยากรบริเวณ Arctic อันเนี้ยเพิ่มขึ้นมาจริงๆนะ มันจะทำให้เงินเฟ้อมันหนักมากกว่านี้อีกค่ะ เพราะว่าประเทศที่อยากจะโจมตีต้องมีเงินเพิ่ม เขาก็จะต้องพิมพ์เงินเพิ่ม ซึ่งจากที่ทรายทำเรื่องราวเหตุการณ์ติดต่อกันมาหลายๆคลิปเนี่ย มีแต่เหตุการณ์ที่สนับสนุนว่าจะทำให้โลกใบนี้เกิดเงินเฟ้อมากกว่านี้ ซึ่งคำว่าเงินเฟ้อคือค่าของเงินที่เราถืออยู่นั้นมันจะเสื่อมลง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้คนที่ทำมาหากินแล้วคิดจะเก็บแต่เงินสดเอาไว้นั้นจนลงนะคะ ส่วนจะต้องทำยังไงก็จะบอกเบาๆตรงนี้เลยว่าเก็บเป็นสินทรัพย์ค่ะ เก็บเป็นสินทรัพย์ แต่ถ้าสุดท้ายมีคนที่ชนะเกมนี้แล้วสามารถเป็นคนที่ได้ดูแลขุดสมบัติขุดน้ำมันทั้งหมด เก้าหมื่น ล้านตันออกมาจากใต้ธารน้ำแข็งนี้จริงๆนะคะ คนแพ้ก็น่าจะเป็น ดาวเคราะห์ดวงนี้ที่จะผุพังไปพร้อมๆกับสายพันธุ์วานรยุค modern day ที่เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทั้งหมดนั้น ฉันคือสิ่งมีชีวิตที่ ฉลาดที่สุดในโลกแล้ว